แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ
แม่บ้านรีวิวนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมกล้วยในตำนานกันค่ะ ซึ่งสูตรนี้จะเป็นสูตรทำจากหม้อหุงข้าวนั่นเอง
เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
ขนมกล้วยวันนี้แม่บ้านรีวิวนะคะ ใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะหากล้วยน้ำว้าแบบสุกนะคะ ยากมากๆเลยนะคะ ขาดตลาดมากแล้วก็ราคาแพงขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ซื้อแบบดิบมานะคะ ก็เอามาทิ้งไว้ที่บ้านประมาณสัก 3-4 วันก็เพิ่งจะสุกประมาณนี้เอง เรารอไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยจะทำนะคะ เอาประมาณนี้ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้งอมมาก มันไม่ได้นิ่มนะคะ แต่ว่ามันก็มีรสหวานนะ เราก็เลยจะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กนะคะ เพื่อให้มันสะดวกในการบดให้ละเอียด แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะให้ละเอียดมากแนะนำว่าเอาไปปั่นนะคะ ก็จะไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเสียเวลาด้วยเนาะ อันนี้มันบดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันแข็งไปนิดนึง เพราะฉะนั้นต้องใช้ส้อมนะคะในการช่วย แนะนำว่าให้ทำละเอียดนิดนึงนะคะ พอเราบดละเอียดได้ที่แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นเนื้อมะพร้าวนะคะ เป็นเนื้อมะพร้าวน้ำหอมเนาะ ซึ่งมันก็ไม่ได้แบบนิ่มเท่าไหร่นะคะ ใครจะใช้มะพร้าวอ่อนก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นพวกมะพร้าวขูดนะคะ ที่เขาทำขายนะคะ ที่ใส่หน้าขนมแบบนั้นก็ได้เนาะ ใส่ลงไปปริมาณตามชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่เป็นงาขาวคั่วนะคะ ปริมาณกะเอาเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องตวงเป๊ะๆนะคะ ตามชอบเราเลย แม่บ้านรีวิวก็ใส่ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเชียซีดนะคะ ใครจะใส่งาดำแทนก็แล้วแต่สะดวกค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือถั่วลิสงคั่วนั่นเองค่ะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบเม็ดเล็กนะคะ ที่เขาขายตามตลาดสดที่เขาขายเป็นถุงๆที่คั่วเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันจะอร่อยกว่าเนาะ แล้วก็ให้เราคนให้เข้ากันค่ะ สำหรับหม้อหุงข้าวนะคะ เราก็จะทาน้ำมันสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันติดก้นหม้อนะคะ แม้ว่ามันจะเป็นแบบนอนสติ๊กนะคะ ก็กันไว้ก่อนละกัน พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเทส่วนผสมนะคะ ลงไปแล้วก็ให้เกลี่ยนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ จากนั้นเราจะตกแต่งหน้าขนมนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะใส่เป็นเนื้อมะพร้าวนะคะ แล้วก็งาขาวเชียซีดนะคะ ถั่วนะคะ โรยลงไปแล้วก็ให้เรานะคะ กดลงไปในเนื้อขนมด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปหุงตามปกติเลยค่ะ หุงเหมือนเราหุงข้าวทั่วไปเลยนะคะ กดหุงเสร็จแล้วก็รอสัญญาณเตือนนะคะว่าสุกแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเนื้อขนมเป็นยังไง มันก็จะแบบนุ่มๆเด้งๆนะคะ อันนี้คือสุกเรียบร้อยสามารถที่จะทานได้แล้วนะคะ กำลังดีเลยแหละ แต่ว่าแม่บ้านรีวิวอยากรู้ว่าถ้าเราหุงต่ออีกรอบ2นะคะมันจะแห้งขนาดไหนนะคะ ก็เลยจะกดหุงอีกหนึ่งรอบ แต่ว่าก่อนที่เราจะกดหุงเราจะกดปิดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกดหุงอีกทีนึง ก็แห้งขึ้นเล็กน้อยนะคะ สำหรับหุงรอบ2เนาะ แต่ว่าแนะนำว่ารอบเดียวก็น่าจะโอเคแล้วแหละ เพราะว่าถ้าหุงหลายรอบมันจะแห้งแล้วอาจจะไหม้ได้นะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือด้านล่างเนาะ อันนี้เราออกมาจากหม้อหุงข้าวแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ6ชิ้นนะคะ 6 ลูกกำลังดีนะคะ สำหรับ หม้อหุงข้าวใบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ลองกะหม้อหุงข้าวตัวเองให้ดีนะคะ ถ้าหม้อหุงข้าวเล็กก็อย่าทำหนาจนเกินไปนะคะ แล้วเราก็จะมาตัดเป็นชิ้นๆค่ะ เหมือนเดิมนะคะ รสชาติอร่อยเหมือนเดิมนะคะ กรุบกรอบถั่วนะคะ แล้วก็เนื้อมะพร้าวนะคะ ลองมาทำกันดูนะคะ ทำไม่ยาก ได้ขนมที่อร่อยสุขภาพดีด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ